ส่องไฮไลท์สินค้า Apple ราคาเดือดที่งาน Advice IT and Mobile Expo 2025 มาเริ่มกันที่ iPhone 17 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 29,900 บาทเท่านั้น มาต่อกันที่ iPhone 17 Pro นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มเหมือนกัน ราคาเริ่มต้นเพียง 43,900 บาท ต่อมานะคะ iPhone 17 Pro Max บอกเลยว่าเขาหากันให้ควักราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 48,900 บาทเท่านั้น และที่เป็น Special Deal นะคะ ก็คือ iPhone Air บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,900 บาท พิเศษนะคะช็อปที่ Advice รับฟรีไปเลย Power Bank Commie มูลค่า 950 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าช็อป iPhone ที่ Advice นะคะ เขาติดฟิล์มฟรีถึง 3 ชิ้น มาต่อกันที่ MacBook สู้งานสู้มือบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่า MacBook Air M4 ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 32,590 บาทเท่านั้น หรือใครนะคะที่อยากจะเน้นความคุ้มค่า MacBook Air M2 นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 25,490 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมาก มาต่อกันที่ iPad นะคะ ครบจบทุกไลฟ์สไตล์ จะเรียนจะเล่นหรือทำงานก็ตอบโจทย์สุดๆ ตัวนี้นะคะ iPad A16 บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,790 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆ และบอกเลยนะคะว่าใครอยากช็อป gadget อุปกรณ์เสริมก็มีให้แบบคุ้มๆ ดูอย่างอันนี้นะคะ เคสของ iPhone 16 นะคะ จากปกตินะคะ 1,990 บาท เหลือเพียงแค่ 790 บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้ยังไม่มาช็อปอีก อย่าลืมมาช็อปกันนะคะ ที่งาน Advice IT and Mobile Expo 2025 สินค้า Apple ลดคุ้มมาก แล้วเจอกัน